สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ดอกดินพาพี่น้องมาใส่ ปุ๋ยใส่ไปแล้วนะครับนี่คือปุ๋ยอินทรีย์พี่น้องพร้อมกับจุลินทรีย์ จุลินทรีย์นี่นะครับจุลินทรีย์จาวปลวก ที่ดอกดินเฮ็ดไว้ นี่2 ปีแล้วครับนี่ปีที่2ครับ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า มันยังใส่ประโยชน์ได้อยู่บ่ใส่ได้ครับ เดี๋ยวพี่น้องลองเบิ่งผมพาไว้นะครับว่าสิให้พี่น้องเบิ่งว่าจุลินทรีย์ฟักโตจะเป็นสีใดนี่นะครับสีแดงๆนี่คือจุลินทรีย์ฟักโตนะครับเมื่อเขาบ่โดนความชื้น หรือว่าบ่โดน แดดเผา จุลินทรีย์ก็จะไปฟักโตอยู่ด้านในนะครับเป็นสีชมพูชมพูสีละครับนี่นะครับ ดอกดินจะเอามาใส่อีหยังใส่ต้นอินทผลัมครับ นี่แหละครับต้นอินทผลัม ต้นนี้ปีกว่าแล้วครับ เอามาบำรุงกันนะครับโดยการ เอาเศษไม้เศษหญ้านะครับมาไว้รอบๆต้นกล้วย มูนี่แหละครับนอกจากนั้นดอกดินเอาจุลินทรีย์ใส่รอบข้างนะครับใส่ไว้แถวนี้แหละครับ ทิ้งลงไปเลยครับจึงคอยเอาฟางมากบ ครับเอาสิได้ จุลินทรีย์นะครับถ้า เป็นไปได้ ถ้าเป็นจุลินทรีย์จาวปลวก ถ้ามี เห็ดปวกอยู่แล้วก็จะดีนะครับ ใส่เข้าไปในซอกสิแล้วครับเดี๋ยวจะให้เมืองรากว่า รากอินทผลัมเขาออกมากินอาหาร ใส่เลี่ยงๆไว้ครับ แล้วก็เอาฟางกบเข้าไป ฟางนี่เน่าแล้วครับ เอามาใส่ไว้ยามแล้ง ยามแล้งก็ จะเก็บกักความชื้นได้ดีแล้วก็ จุลินทรีย์นี่ก็จะซอยนะครับป้องกันโรคพืชได้อีกน้ำ เนี่ยพี่น้องต้นกล้วยกับพวกข้าวอย่างก็ใส่ลงไปนะครับเขาใส่ไว้ เขาบ่ต้อง ไปซื้อปุ๋ยอหย่างมากมายนะครับ แล้วเขาจะหัวจังใดว่าอินทผลัมเขามันออกมาหากิน มันจะมีรากครับรากโผล่ออกมา ผมก็เอาจุลินทรีย์นี่ล่ะใส่ไว้ เพื่อว่าโชคดีก็จะได้กินเห็ดปวกพร้อม ใส่ไปรอบโคนเหงาเลยครับ ได้เกาะมัน ใส่ไว้ นี่ก่อนหน้านั้นผมก็เอามาใส่มั่งแล้วนะครับนี่ จุลินทรีย์นะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยชั้นยอดนะครับเพราะว่า มีลำอ่อน นะครับแกบ ซึ่งเฮาหมักจุลินทรีย์ไว้นะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเมืองรากนี่ครับคือรากอินทผลัมที่โผล่ออกมานะครับ กินปุ๋ยที่ดอกดิน นะครับหมักไว้รอบๆนี้ ครับหนึ่งป้องกันวัชพืช สอง รากอินทผลัมก็จะได้ ออกหาอาหารกินนะครับเห็นบ่อหาขาว เลยครับ เขาก็จะเจริญเติบโตใหญ่ได้เร็วนะครับ ใส่ลงไปนะครับทิ้งไว้อย่างนี้แล้วครับแล้วก็เอากบไว้ เพื่อ ให้ต้นพืชเฮา นะครับได้กินอาหารที่สมบูรณ์ มีประโยชน์ นอกจากปุ๋ย อินทรีย์แล้วนะครับก็ยังใส่จุลินทรีย์ไปนำ ครับจุลินทรีย์ก่อนเฮาใส่เข้าไปเลยครับจักก่อนก็ได้แต่เฮาเฮ็ดไปแล้ว กบเข้าไปไว้ครับกบไว้ ก็จะชุ่มชื่นอยู่ตลอดนะครับสำหรับต้นพืชเฮา นี่แหละครับในโบกนี่ก็ใส่ ข้างๆถนน นะครับปลูกไว้เทื่อเป็นหน่วยก็จะได้ ให้พี่น้องได้เห็นความสวยงามของหน่วยอินทผลัม ตัวเฮาเองได้กิน นะครับก็ยังเพิ่มสีสันให้กับสวน นี่นะครับต้นที่สอง ต้นที่สองต้นนี้ใหญ่เร็วครับ นี่คือพันธุ์โคนิซี นะครับต้นที่ผ่านมาเป็นพันธุ์สีเหลืองพันธุ์บาฮี นะครับเดี๋ยวดอกดินก็จะเอาจุลินทรีย์ว่างรอบๆนะครับรอบๆโบก เสียเอาฟางมากลบ นะครับเพื่อให้ นะครับป้องกันวัชพืช ต้นกล้วยแห้ง ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เป็น เศษหญ้าเศษฟาง ยกเว้นนะครับถุงพลาสติก พี่น้องนะครับก็ลองเฮ็ดคือดอกดินมึงนะครับ เฮามันเกษตรอินทรีย์นะครับบ่ได้ เน้นใส่ อีหยังที่ ลงทุนมากมายนะครับเฮ็ดง่ายๆทำง่ายๆเอา ขอเพียงแต่เฮาใส่ใจในเรื่องการเกษตรนะครับ จะดีหรือบ่ดีนะครับจริงเท็จจังใดตัวเฮาเองนะครับต้องลอง แล้วก็บอกต่อสำหรับพี่น้องนะครับที่เฮ็ดเกษตรคือกัน เพื่อแบ่งปันนะครับ แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์นะครับสิ่งใดดีแต่ละสวนนะครับก็ แบ่งปัน นี่นะครับอินทผลัมปีหน้านี่ก็จะเป็นหน่วยแล้วครับโอ้ยน้ำแหลมพี่น้องเอ้ย คันว่าใส่แว่นตาบ่ได้เด้พี่น้องน้ำอินทผลัมนี่ แข็งนะครับนี่น้ำนี่แข็งแล้วก็คม คันทิ่มเข้าไปในหนังในหยังนี่ปวดแท้ๆครับพี่น้อง นะครับ ผมปลูกไว้หลายต้นนะครับ สำหรับอินทผลัม เนื้อเยื่อนี่2 ต้น ส่วน ที่เหลือก็เป็นเพาะเม็ดนะครับเพาะเมล็ด ก็จะมีบาฮีแดง อัมเอดอาหารนาวเดอ โคเนซีบาฮีเหลืองเพาะไว้ซื่อๆหรอกครับส่วนมากก็แบ่งปันพี่น้องไปนะครับผู้เพิ่นอยากได้ตัวผมเองพื้นที่แคบๆก็อยากได้ ต้นพืช ต้นไม้หลายๆชนิดถ้าปลูกอินทผลัมหลาย ต้นพืชบางชนิดเฮาก็จะบ่ได้ปลูกก็แบ่งสรรปันส่วนนะครับ สวนน้อยๆเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ นี่แหละครับ ต้นอินทผลัม เดือนพฤศจิกานี่ก็คือครบ2 ปีนะครับ ครบ2 ปีปีที่3ก็คงสิออกดอกออกผลให้ได้ชิมกันแล้วครับปีนี้ก็ออกนะครับ ออกมาหนึ่งทลาย นะครับทลายน้อยๆ ผมก็บ่ได้ผสมนะครับนี่ก็คือ ทลายของเขานะครับนี่คือทลายของเขาออกมาให้เราเห็นแล้วว่าเป็นตัวแม่ นะครับ 100% นะครับนี่คือพันธุ์เนื้อเยื่อ แต่บ่เป็นตัวแม่ก็แปลว่าเฮาถือตัว <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย นะครับเฮาบ่ได้ นำเข้ามาเองนะครับสั่งซื้อจากเพจ จากสวนต่างๆ เอาถ้าพี่น้องอยากปลูกก็ลองไปหาข้อมูลมั้งนะครับ ดอกดินปลูกก็2 ต้นนะครับเนื้อเยื่อเน้นๆก็คือ เนื้อเยื่อ เพราะว่าเป็นคนชอบนะครับชอบกินอินทผลัม ชอบกินทุเรียนนะครับ ก็เลยปลูก บ่ได้ปลูกอหย่างมากมายปลูกแค่ว่าตัวเองชอบกินเท่านั้นนะครับ ส่วนสิได้ขายหรือบ่ได้ขาย นั่นบ่ซีเรียสครับ เพียงแต่มีติดฮั้วติดสวนไว้อย่างละต้นสองต้น เป็นผลดีต่อตัวเฮาเอง เพราะว่าเฮาชอบกินนะครับ ชอบกินชอบปลูกชอบเรียนรู้ เพราะว่าเกษตรเรียนรู้บ่มีมื้อสิ้นสุด บ่มีมื้อจบครับ พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามให้กำลังใจ ดอกดิน ชาแนล มื้อนี้ลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ